โอเคครับรู้เรื่องครับ
กูเป็นนายพล
หนูแน่ใจเหรอลูก
ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่
ต้องถามว่าหนูแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าหนูจะไปเข้ากองพันนี้
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะไปปีหน้าครับปีนี้ผมขอผัดก่อนผมยังสนุกไม่พอ
ได้ถ้าเราพูดว่าปีหน้างั้นชมรมสตาร์เชียร์ของพวกพี่ก็ยินดีต้อนรับเรา
อ๋อไม่ไปนั้นอ๋อ
ชมรมอะไรนะ
แน่ใจเหรอคะว่าอยู่ถึงปีหน้านะรุ่นพี่ไม่ยุบก่อนใช่ไหมคะชมรมนี้
เฮ้ย
โอ้พูดจา
ล้อมเอมิลี่ไว้
โอ้ยช่วยพี่ด้วยหนูช่วยพี่ด้วยพี่โดนล้อม
ผมไม่รู้ครับผมรอสมัครปีหน้า
ไม่เจ้าไม่หิว
โอ้โห
ไม่ได้พูดถูกใจว่ะ
เขาบอกว่าใครหิวน้ำบ่อยๆแล้วแบบอาจจะเป็นซาเลนได้
ไม่รุ่นพี่จะมาล้อมหนูทำไมก็หนูก็อยู่ชมรมรุ่นพี่แหละหนูเพิ่งลงทะเบียนไป
ไอ้รูปหล่อถ่ายรูปไว้
หนูเพิ่งลงทะเบียนไปเองเนี่ยหนูอยู่ชมรมเดียวกับพี่
ชื่อไว้ชื่อไว้ชื่อไว้
เอ๊ะรู้จริงๆแล้วแดกก็บอกว่า
ไม่หนูอยู่ชมรมสตาร์เชียร์ไง
เขาก็เห็นทุกคนหน้าแก่หมดแหละ
รุ่นพี่
ผมหน้าแก่เหรอ
นายผมพูดเองแต่ไม่ได้
เอ้ยผมหน้าแก่เหรอ
คนรู้กันหมดแล้ว
ถ่ายให้ละ
ไป
เอาเถอะมันก็
โอ้ยเหนื่อยจริง
โคตรแก่
นั่นน่ะสิฉันจะเห็นปีกนายอย่างเดียว
ฉันเป็นแค่ลูกครึ่ง
หน้าผมหรือยัง
แต่ละมือแต่ละเดย์
หน้าเรายัง
เห็นแล้วโอ้โห
เอมี
ว่าไงคะรุ่นพี่โทนี่
กลับบ้านยัง
ไงคะยังไม่ได้ส่งเขาไปไหนไม่ได้ค่ะ
ได้ของครบแล้วเหรอ
ฝนตกครบแล้วครบแล้ว
ไปได้
ไม่ได้เหรอ
ไปสิ
จะได้แนวผัก
มดดำฮะ
จะเอาไปเช็ด
อุ้ยอยากไปข้ามมดดำเลย
มีครีมนวดด้วยไหม
แอบไปเหรอ
นี่เราถามเคล็ดลับของโรลี่คอมมาตาคาริสีหางเขานุ่มมากเลยอ่ะ
ไม่รู้
เธอแกล้งน้องเหรอ
หนูเป็นไรลูกทำไมหนูมานั่งคนเดียวในมุมมืดล่ะลูก
เป็นไร
ไม่ได้เป็นอะไรครับ
ไหนมานั่งเศร้าหนูบรรยากาศมันพาไปเหรอลูกใช่ไหมฝนมันตกบรรยากาศมันเลยพาทำ MV ใช่ไหมลูก
พี่พาโดด
กางร่มเลยนะเดี๋ยวเป็นหวัด
ไม่ได้ครับ
กลางร่ม
นั่งแช่น้ำเฉย
มันเปียกนะเดี๋ยวมันขึ้นผื่น
ใช่ระวังมันจะแฉะนะลูก
ใช่ไหมครับคุณหนู
ขอโทษ
ระวังมันจะแฉะนะลูก
อะไรแฉะครับคุณหนู
หมายถึงมันเปียกนะมันก็จะแฉะนะ
อ๋อเปียกเปียกแฉะ
ใช่ เปียกมันก็จะแฉะแล้วมันก็จะไม่ค่อยคล่องตัวสักเท่าไหร่
อืม
ใช่ค่ะพี่โทนี่มันจะไม่คล่องตัวนะ
เนี่ย
รู้อะไรคะเพิ่งรู้อะไรคะพี่โทนี่
เปล่าครับคุณหนู
โอเคไหม
ว่าไงคะคุณบอดี้การ์ดโทนี่
ไม่งั้นเขาจะรู้หมดว่าเราไป
จิบน้ำกับคอแห้ง
เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม
อุ้ยลูก้าอยากจะบอกว่า นายรีบถอดรองเท้าเดี๋ยวนี้
นี่โรลี่คอมมาตาคาริ
นายรีบปัดฝุ่นเลยนะ
นายลองหัวเราะแบบตัวร้ายสิ
ไอ้หัวเราะแบบตัวร้ายสิ
แชร์ได้อุ้ย อันนั้นคือเขาเริ่มเอาละ นี่ อุ้ยพี่ชอบอ่ะเมื่อกี้ใครหัวเราะอ่ะ
ไม่รอดว่ะ
อุ้ยพี่ชอบอ่ะ ไม่แค่หัวเราะไหนหัวเราะอีกทีนี้เดี๋ยวพี่ให้ตังค์เลยเดี๋ยวพี่ให้ตังค์เลย
เจ้าขออีกทีนึง
อีกทีนี้อีกทีอีกทีนี้
ว่าไง
นั่นนี่ไงเจอ หนูเหนื่อยหนูท้อง
618ครับ618
อ่ะไหนหนูอันนี้เลยลูก618เหรอ
ใช่
เอาเลยเมเดีย
74ครับ
ถวายให้ไซริน
เป็นอะไรกับไซรัสหรือเปล่าเนี่ย
ดับไปเลย โอ้โห เดี๋ยวนะหนูได้เงินจากพี่ไปคนละเท่าไหร่แล้วลูก ไอเดียอะไรบ้างอะ
ได้มา74ครับ
สำหรับ น้องๆที่สนใจในการโดดร่มนะครับหลังจากฝนหยุดตกสภาพอากาศฟ้าฝนเป็นใจนะครับสามารถไปติดต่อโดดร่มได้กับพลทหารนะครับ
โอเค ฮะสามารถโดดร่มกับพลทหารได้ด้วยเหรอ
เอ๊ะ
ครับผมขอตังค์
น่าสนใจ
โอ้ ยอะไรคะพี่โทนี่
ทำแต้มในการโดด
ไม่เนียนนะคะไปเรียนมาใหม่ดูแถบดูก่อนโอ้โหแถบน้ำเงินเต็มข้างเลยค่ะ
พี่จูเลียตมีประมาณ1,000 ชิ้นนะครับ
ไม่เนียนนะคะไม่เนียนนะคะ
พี่เมลี่ครับ
จอให้ชุด
เลลี่มีอะไรจะคุยด้วย
ถามว่าไงครับ เลลี่ว่าไงลูก
ไม่มีอะไร
อ้าว เนี่ยหนูถ้าหนูไม่มีเงินใช้นะหนูไปขอพี่โทนี่เลยเนี่ยผมแดงๆเขาด้วยเขามีตังค์เยอะ ใช่เนี่ยพี่โนอาก็มีตังค์เยอะพี่โนอาเขาเป็นสายเปย์
พี่ไม่มีจ้ะ พี่ให้น้องพี่ไปหมดแล้วนะพี่ฝากน้องพี่หน่อยได้ไหมเนี่ยหูหมา ไม่มีจ้ะพี่ไม่มีตังค์เลย พี่ไม่มี
ทำไมพี่โนอาทำอย่างนั้น
พี่ไม่มีตังค์นะแกลเลียนพี่ไม่มีแกลเลียนพี่หมดแล้ว พี่ขอร้องอย่ามาทำแบบนี้กับพี่นะ
จะไม่เก็บแกลเลียน
ใช่ต้องอ้อนลูก หนูถ้าไม่ได้ตังค์หนูก็อ้อนขอข้าวขอน้ำอะไรอย่างเงี้ยหนูอ้อนไปเลย หนูอ้อนไปเลยลูก
มิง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 
นั่นแหละ
พี่โนอา
นั่นแหละ
เธอช่วยฉันด้วย
นั่นแหละตามสุดเลย
โอ้ยเอมิลี่มิงมิงเธอช่วยฉันด้วย
โอ้ยตายแล้ว
มิงมิง
อะไรอะ
อะไรนะ
น้องก็มาขอแกลเลียนฉันไม่มีแกลเลียนไปขอพี่มิงมิงพี่ขอพี่มิงมิงนี่ มิงมิงนี่พี่มิงมิงรวยมากประมาณ10แกลเลียน10ร้อยล้านแกลเลียนมิงมิงนี่เร็ว
แต่อยากได้จากพี่โนอา
ไอเดียเลยนะลูก
186 ใจของผมนะ
186
182ครับ
ฉันปล่อยกูฉันปล่อยกูฉันปล่อยกู
182
มิงมิงช่วยฉันด้วย
ขอบคุณค่ะ
มิงมิงช่วยฉันด้วย
พี่หนิงหนิงอยากเข้าพี่โนอาก็น่าจะผมอยากได้จากพี่โนอาจริงๆนะ
โอเคเอามาเธอมาให้ฉัน
หนูทำดีมากลูกท่านี้เลยโอ้โหทำจำท่านี้ก็ได้แม่นมากเลยลูก
74ครับพี่โนอา
1
มาอีกแล้ว
ใครอยากโดดร่มบ้าง
ว่าไง ครับ ปีหนึ่งเหมือนกัน
ว่าไงคะ
ใครอยากโดดร่มบ้าง
หนูอยากโดด
อยากฝนหยุดตกเดี๋ยวพี่จะพาเราทุกคนไปโดดร่ม
ว้าว
โอ้ย
โดดร่มเล่นกันหรือเปล่า
ในหนูลองทำเสียงเหมือนเสียงดุดุเหมือนพี่ทหารสิลูก มีใครทำได้บ้าง
อย่าทำบ่อยพี่กินไป2 เม็ดแล้ว
ถ้าทำบ่อยเดี๋ยวพี่เขาจะให้คนละ10,000แกลเลียนนะ
กินอะไรคะรุ่นพี่ พี่กินอะไรไปเหรอคะ2 เม็ดอะ
2 เม็ดแบ่งมา
โดยที่คำ
Fisherman Friends
พี่
ให้ทางน้องฉันให้แกลเลียนน้องฉันหน่อยสิ
ผมขอสักเม็ดได้ไหม
น้องฉันเป็นคนน่ารัก
โอ้ยเหนื่อยมากอะแต่ละวันอ่ะหนูดูเป็นตัวอย่างนะลูกรุ่นพี่แต่ละคนของหนู
8 2ขอบคุณ
หนูดูรุ่นพี่แต่ละคน
หนึ่งครับ
หนูดูวันนี้เป็นทหารนะแต่หนูรอดูพรุ่งนี้นะว่าเขาจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวดู
เดี๋ยวรอดูเลย
โอ้ยแต่ละวันพี่ขำจนพี่เจ็บคอ โอ้เหนื่อยจริงๆเอาจริงๆนะหนูไม่ค่อย มีอะไรเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสาระไม่ต้องมีไรสาระไปก่อน
สาหร่าย
ถ้าไป
สาหร่ายปลูกเต็มเลยตอนนี้
ไปเมือง
เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
นี่ออกได้ยังหรือยังไปไม่ได้
นั่นสิมันนานจัง
ยังมันยังไม่ได้มันเป็นยามมัน
มีการอยู่
ใช่เดี๋ยวพี่เขาบอกรอฝนหยุดตกก่อนน่ะ
เธอแล้วมันหยุดตกเมื่อไหร่เอมิลี่
ฝนที่ไหนตกอ่ะ
เอ้ยเอมิลี่เธอไม่ไปสอบเหรอ
เธอมันคืนใหม่แล้วนะ
แต่เราต้องไปส่ง
แล้ว
บอกถามสจไหมสจคะหนูสามารถพาน้องๆไปได้หรือยังคะหรือต้องรอ
ยังค่ะเอมิลี่ตอนนี้สถานการณ์ไม่ปกติลูกหรือเรโดฟ้าสิ
โอ้ย
แป๊บนึงนะเอมิลี่แล้วเธอ
สถานการณ์ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากเลยค่ะตอนนี้
อ๋อสจให้เรามาเอาของไปส่งนะ
อ๋อโอเค
ใช่แต่ว่าเราจะแอบไปส่งแล้วนะ
ในทวิตยังกับ
ไปดีๆนะห้ามให้รุ่นน้องเห็นเด็ดขาดว่าเธอออกมาจากบ้าน
เราไปได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเขาให้ไปหรือเปล่า
โอ้อะไรวะเนาะพื้นที่ดารุสิโตริคัมมาวตาคาริ
อะไรเหรอ
ไปได้หรือเปล่า
มันแบบตุ้มตามตุ้มตุ้มตุ้ม
ทำไมหนูมานั่งตรงนี้คนเดียวกับลูก
อ่านหนังสือนะครับ
หรอหนูไม่ไปคุยกับเพื่อนๆทำความรู้จักกับเพื่อนๆเหรอลูก
เข้าสังคมไม่ค่อยเก่งครับ
อ๋อหนูเป็น intro เหรอ
ใช่ครับ
มาเดี๋ยวพี่พาไปไปไหมอ่ะขึ้นมาเดี๋ยวพี่อุ้มไปโอเคไป
แรงมาก
ไหนเพื่อนๆหนูไปไหนหมดละ
โอ้
อ้าวโมโดริโมโดริ จันเจ้านี่พี่พาเพื่อนมาแนะนำให้รู้จัก
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีนะ
หนูชื่ออะไรลูกหนูบอกเขาไปลูก
ชื่อน้ำครับ
น้
ำ
น้ำแฟนเอมิลี่เหรอ
ไม่ใช่
ทำไมผมเรืองแสงได้อะ
โอ้
น้
มันเป็นร่าง
อันนี้เพื่อนเราชื่อน้ำนะลูกใครชื่ออะไรบ้างแนะนำให้เพื่อนรู้จักหน่อย
ครับ
จันเจ้านะอุ้ยนายแย่งฉันพูดทำไมอ่ะจะพูดก่อน
นายก่อนเลย
จันเจ้านะครับจันเจ้า
จันเจ้า
สวัสดีครับจันเจ้า
สวัสดีครับ
โมเดลี
พี่ฝากนับด้วยนะนับเขาค่อนข้างที่แบบว่าเข้าหาคนไม่ค่อยเก่งแต่เขาใช่แต่ว่าก็อยากมีเพื่อนแหละใช่ไหมลูกอยากมีเพื่อนหรือเปล่า
ครับอยากมีครับ
อาจารย์ครับเป็น introvert เหมือนกันสินะครับเนี่ย
จันเจ้ากล้าพูดเหรอว่าตัวเองเป็น introvert ครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เนี่ยสองคนเนี้ยเขาน่ารักใจดีแล้วก็จำวิชาที่พี่สอนได้อย่างขึ้นใจเนี่ยลองโชว์ไปสิลูก นี่นี่ลองใช้กับพี่คนไหนดี
พี่เอมิลี่ค่ะ
พี่เอมิลี่โดนไปหลายทีแล้วลูก
นอกค่ะเข้ามาเลยค่ะ
618ครับ618
นี่แบบนี้ลูกอ่ะสอนเพื่อนไปดีท่าที่เท่าไหร่ลูก
โอเคเดี๋ยวเราจะเตือนทุกคนในบ้านเราแล้วกันขอบคุณนะที่โทรมาบอก
ไล่เวท F8 นะ
เพราะว่าอะไรนะ
หนูไล่เวท F8 ลูกแล้วก็ QUIT ลูก ใช่ไหมเอาไม่ใช่หรออ๋อไม่ใช่หรอ
แล้วสจซินเซียอยู่ไหนคะเนี่ย
339ครับ
พี่วันนี้เริ่มหมดตัวแล้วนะคะช่วงนี้
มาออกรบอยู่ตัวแทนทางบ้านเหรอ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวพี่
สู้ๆนะ
ส่งเงินได้ครับ
โทรเลขส่งเงินโอเคจ้ะลูกเอาเป็นของกินไปก่อนเนาะลูกเนาะ
กำลังไปที่บ้าน
หนูมีข้าวมีโซดากินกันหรือยัง
จะ
พร้อมกับสอจออีกหลายชีวิตโอเค
พี่เอมิลี่ครับโซดาผมเหลือแค่10 อันเอง
ID อะไรบ้าง
บ้านเราเรียบร้อยมากสวยงามทุกอย่างอยู่ในความสงบแน่นอนไม่มีอะไรผิดแปลก
339
ขอบคุณค่ะ
ยังลูกยัง
74ครับ
ซ้อม
พี่กระเป๋า115นะกิบให้พี่ได้มา
พี่โนอาพี่โนอาให้โซดาน้องหน่อย
โซดาจังเลย
โซดาอีกแล้ว
339ครับ
339
74ครับโซดา74ครับ
เดี๋ยวเขาแถวนี้เดี๋ยวเอาที่พี่ได้มาพี่ขอทีละคน
74 74เอาไปยัง
เราเอาดีอะไร
74ยังครับ
อ่ะ74
618ครับ
เราไอดีอะไร
618
74ครับขออีก5 ขวด
อ่ะเต็ม
74ใช่ไหมแป๊บนะ
ได้ยินครับ
แปลกๆหรือเปล่า
ดีค่ะบ้านเรายังปกติดีค่ะ
นายกลับบ้านแล้วเหรอ
7อะไรนะ
บ้านเรา
74 ใช่ไหม
เงียบสงบมากครับสจนิโคราย
หมดแล้วหมดตัวแล้ว
อะไรนะอ๋อจอดได้อยู่นี่
อยากจะแจ้งว่า
ตายแล้วเพลงอะไรกัน
ขอบคุณครับ
ใครเปิดเพลงปิดเพลงให้หน่อยเร็วสอจอเขาจะ
เขาแถวเดี๋ยวพี่เอาพี่ได้
เพลงใคร
โอเคค่ะ
มา
แค่จะบอกว่าลงตัวกันด้วยแล้วกันนะอยู่ในบ้านกันไปก่อน
339นะแป๊บนึงนะ
คิงกิโดล่าโดน
เอาอะไรเราเอาอะไร
บุกไปแล้วนะจ๊ะ
เอาโซดา
หนูได้ยินไหมลูก
เพลงอะไรแปลกๆก็
339นะ
มือ
ใช่ครับ
สจเขากระซิบว่าบ้านคิงโดนบุกไปแล้วนะลูก
รับทราบครับศาสตราจารย์
เราเอาอะไรแซลมอนใช่ไหม
คอร์โซเองก็ไม่มีอะไรครับ
กับโซดาค่ะ
หนูได้ยินกันไหม
ได้ยินค่ะ
เขาบอกว่าบ้านคิงโดนบุกไปแล้วนะลูก
เราไอเดียอะไรลูก
บ้านแตกว่ะ614
เขาจับนักศึกษาไปจริง ได้
ปีเปล่า
หนูอยากให้พี่ทายชื่อหนูนะคะ
ใครโดนจับไม่มีนะจ๊ะ
เปียก
ไม่ใช่บ้านเราใจเย็นๆนะจ๊ะ
บ้านเรายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคนอยู่ในความเรียบร้อยความสงบอยู่ในบ้านไว้อย่าเกินประตูบ้าน อ่ะคนไหนอยู่เกินประตูบ้าน
เขาเป็นสจลูก
อันนั้นสจ
เป็นชุดฝ่ายปกครองนะลูกนะ เมอร์ลิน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  เดี๋ยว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 
แต่
ดูแลเมอร์ลินไม่ได้ก็รับโทษร่วมกันแค่นั้นเอง
ฉันเป็นคนน่ารัก
ถือว่าอยู่บ้านเดียวกันไงใช่เคยอยู่
ไปไหนมานะโอริคาตาริ
แหมรักมาดีจริง
ไหนข้าวก็กินหม้อเดียวกันจะมาทิ้งกันได้ไงฮะพลทหาร
เกิดอะไรขึ้น
คุณเอ็กโซคะอย่ามาชักชวนเด็กไปทำอะไรแปลกๆค่ะ
แล้วนี่ค่ะพี่ยูนะ
อีกอย่างห้าม
นี่ไงเพื่อนหนูจะขายอันนี้ค่ะ
เป็นไงหนูไม่มีที่ปลอดภัยแน่
ซื้อมาแพงจังอะลูกซื้อ
ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับตอนนี้
ได้ไม่แดงนะจ๊ะ
ปีหนึ่งโดนสอบซื้อทุกปีวันหลังจะซื้ออะไรถามพวกพี่ก่อนก็ดีนะ
จำชื่อได้หมดนะถ้าใคร
มันเป็น
ถ้าเมอร์ลินทำอะไรผิดทหารรับร่วมหมดนะบอก
ก็ได้นะลูก
อะไรนะ
ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการให้ดูแลเมอร์ลินเป็นความรับผิดชอบร่วม
บ้านไหน